กระเป๋าตังค์ใครอ่ะ
เฮ้ย มีอยู่สองพันพอดี ถ้าเกิดว่ายูไม่เอา เราเอาคนเดียวก็ได้ เฮ้ยดาก้า โทรศัพท์เราเก่าแล้วอะเราอยากได้เครื่องใหม่ไอโฟนอะ
อืม แล้วก็ก็อยากได้ เห็นไหมโทรศัพท์ของดาก้าเก่ามากแล้ว
ใช่ ของเราอะขาดอีกแค่พันเดียวอะเราเก็บเงินมาตั้งนานแล้ว มันเหลืออีกแค่พันเดียว เราก็จะได้แล้วอะ
แต่เราอ่ะ ต้องเก็บอีกนานกว่าจะได้ iPhone อ่ะ
ไปไปเล่นกันเถอะ เฮ้ยดาก้า เราเหนื่อยแล้วอ่ะ ไปนั่งพักกันเถอะ
อืมเล่นแค่นี้เหนื่อยแล้วเหรอ
ไป
อืม ก็นั่งพักก็ได้
เฮ้ยดาก้า เราหิวข้าวแล้วอ่ะ ไปกินข้าวกัน
หิวแล้วเหรอ
ไป
ไปกินก็ได้ เฮ้ย กระเป๋าตังค์ใครอ่ะ
ฮะกระเป๋าตังค์เหรอ เฮ้ยดาก้า เราเปิดดูไหมเผื่อเจอเงิน
อืมไม่เอา มันไม่ใช่ของเรา
เอ้า ถ้าเกิดว่าเราไม่เปิดเราจะรู้ได้ไงว่าใครคือเจ้าของ
อืมอืมก็จริงนะ
เอามาจะเปิด เฮ้ย มีอยู่สองพันพอดี เอาคนละพัน
ตุ๋ยไม่เอาอ่ะ มันไม่ของเรา
เอาดิ
ไม่เอาอ่ะ เก็บดีกว่า เฮ้ย นี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ย นี่เป็นแม่ของเตอร์นี่วะป้อนเขาอยู่ตรงนี้เอง ไปเอาคืนดีกว่าปะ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 
เฮ้ย ไม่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 
เอาเงินคืนมา
ไม่ ถ้าเกิดว่ายูไม่เอา เราเอาคนเดียวก็ได้
ยังเงินเฉยอีก ตามมา ตามมา
เฮ้ย ดาก้า เราไม่ต้องเอาไปคืนหรอกนะ มัน มันมีโอกาสน้อยมากเลยนะที่เราจะได้แบบนี้ แค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองนะ อันนี้คือแบบพระเจ้าให้โชคเรามา
ขโมยของคนอื่นไม่กลัวตกนรกหรอ
เดี๋ยวเราก็ทำบุญล้างบาปเองแหละ
เอาอย่างนี้เทิดนายไปคืนเงินกับเรา เราก็จะซื้อขนมให้นาย
โอเค ไป
เราภูมิใจตัวตุ๋ยนะ เราทำดี เดี๋ยวเราก็ได้ดีคืนมา พี่ครับ พี่ครับ มีใครอยู่บ้างครับ เฮ้ย ตุยหายไปไหนอะ ตุย ตุย ตุย
มีค่ะกำลังออกไปนะคะ
สวยแล้วว่าไม่มีไม่มีเงินหนึ่งพันอ่ะ เฮ้ย yes มีเงินหนึ่งพันพอดีเลยอะ ใส่ดีกว่า
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
นี่กระเป๋าพัง
อ๋อ
ผมเจอสนามเด็กเล่นครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ อู้ดีนะ มีเอกสารสำคัญอยู่ด้วยโอ้ยอ่า อันนี้พี่ให้เป็นเป็นรางวัลของเด็กดีนะครับ ขอบคุณลูกมากนะครับ
ขอบคุณมาก ๆ นะครับ
เป็นเด็กดีนะลูกนะ
ขอบคุณครับ
ฮะ action เรา
อันนี้พี่ให้เป็นกำลังใจนะคะ
เฮ้ย นี่ของ ยังยืนเฉย ยังยืนเฉยอีก
ตามมานี่
ตามมานี่ ตามมานี่ ตามมานี่ขโมยของคนอื่นไม่ควรตกหนักเอา เอาอย่างนี้ เทิดนายไปคือไม่ใช่เอลทีเทิดนายไปคืนเงินกับเรา เราก็จะซื้อขนมเลี้ยงเอา เอาอย่างนี้เทิดนายไปคืนเงินกับเรา เราก็จะเลี้ยงนาย เอา ออกมาโจะออกมาโกออกมาโปจริงจริงสิงกัน อยู่ตรงนี้อาเธอกับฉันสนุกสนานให้ฮากันไป ออกมาลอง ออกมาลุย ออกมาคุยทำได้เต็มใจ อยากให้เราทำอะไรที่แห่งไหนก็ขอบอกมา ส่งเสียงเข้ามาหน่อย